เฮ้ยดำ
ขึ้นบูชัดๆเฮ้ยว่าไงครับบอย
วันนี้ว่ากูเป็นพวกเหยียดว่ะสนใจต่อยกันปะ
เอ้าไอสัตว์มันดักกูตามบีม
อ้าว แต่
มาดิท้าต่อยท้าต่อยท้าต่อย
มาดิ มาดิ
มันว่าพวกไอ้มือดุด
เออด่ากูไอ้มืด เหรอ
Come on boy
พี่ต่อยดิต่อยดิต่อยกันดิเอาดิ กูนั่งรอ แล้วก็กดที
เอ้ ยมาดิสัตว์ขาวมึงคิดว่ามึงห้าวเหรอ
Come on
เออ
โอ้ยเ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 อ้ย
เออ
มวยลุกมวยลุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมุมมันดีเว้ยบีม มาดิ มา อุ้ยอุ้ย
เออ
แลกหมัด
พี่มึงจะโดนกับกูเหรอ
ไม่ เราเป็นตระกูลแฮมเมอร์ไว้บีมเราจะไม่ทำอย่างนั้น
กดตัว U กดตัว
เป็นพี่น้อง
U กดตัว U
พี่พี่ ผมยังไม่อยากเข้าคุก
น่าจะกดตัว U
ไอ้เหี้ยปล้นตังกูอีก
<laughs> ลากจับลากจับลาก
เอ้ยมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนกันมึงอยู่ตรงไหนกัน
เย้เค
รีวิว
ตอนนี้เรากลายเป็นแก๊งคาวบอยแล้ว
ไปเลยไปเลยไปไหนกันน่ะไปเลย
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
กูมีของเล่น
Hello, motherfucker.
หนึ่งอัน
โอ้ย มึงเอาระเบิดเก็บไปเลยนะมึงเก็บระเบิดไปเลย โอ้โหมันเร็วมากเลย
กำลังเปิดประตู
เอ๊ะ เอ๊ะ
เปิดประตูแล้ว
เออทำไมมันขึ้นแดงๆวะ
เอ๊ะ มันเร็วจังวะมันงานเร็วชิบหายเลย
ต้องใช้ ต้องใช้เดิน
อ่ะเอ๊ะ
อย่าเข้าอย่าเข้า เอ้ยนายเราขอเล่นได้ปะ
ได้เลยพวก
เราเป็นจอห์นเลนนอนเลยนะเว้ย
ไหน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 
ดีครับคุณครับ
เอาตัวที่แรงที่สุดนะน้อง
ตัดไปพี่
เอ๊ะ เฮียนี่โดนผีหลับเลยนะแต่ แรงเกิน เล่าดิเล่าดิไม่ใช่ลูกทอง
เอาคุณละ
เอาโอริโอ
ไอ โอริโอ ไปหลังร้าน
ร้านเหล้าโอริโอ ร้านเหล้ามีโอริโอ
อ่าได้
ไอโอริโอ
ด้วยเหรอ
เออเอาเหล้าครับเอาเหล้าแคคตัสก็ได้เอาเหล้า
เรา
จัดไปแต่ก็ตั้งอยู่ฝั่งนะเดี๋ยวไปเอากัน
กัน
มันขวดอะไรไอ้สัส
อืม
กี้เอาวิกกี้มา
คุยกันนะ
เอาวิกกี้มาซื้อกันเสียดมา
โหดจังวะ
ทำไมพวกมึงโหดจังวะ
รู้ยังว่าทำไมกูผิวขาวไอ้สัส
ไอพวกรัสเซียก็พี่มาจากรัสเซีย
อ๋อ พวกรัสเซียตัวขาวเผือกเลย
รู้ยังว่าทำไมกูผิวขาวไหม
พี่ ไหนมึงบอกมันหาบัวหิมะไง
ก็กูไม่รู้ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
นี่
เว้ยขวยอะไร
ไอ้
สามศพสามศพ
สัส ขวยอะไรขวยอะไรสัส
เหี้ย
เวยอะไรเวยอะไร
ไอ้เหี้ย
แต่ปืนแม่งแรง
ไอ้แม่
ปืน ไม่มันหัวเข้าหัวมันเยอะ
มีค่าหัว
อ๋อ
เออแต่ยิงกูนัดหนึ่ง
สบายกูแหละ
เอาเป็นว่ารู้กันอ่ะ
หนีไปไหน กูนักล่าฆ่าหัว
คือ what
เดี๋ยวนี่
อ๋อมาตก
ยิงดิยิงซ้ำมันให้ตายดิ
ยิงยิง
เออ
ยิงยิง
เอ้
ยิง
ยเอ้ยเอ้ยโดนบ้ากูไม่รู้
ยิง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  ตายยังตายยังวะตายยังวะ
เอ้ยเอ้ ยตายยังตายยังไอ้หนุ่ม
ตายเอาอีกมันตายแบบมันกระโดดลงไปแล้วไอ้สัตว์
<laughs> พวกเฮียนี้ป่าเถื่อน
เหยียดกูอะ
ฮะ
ไม่มึงอะมึงเป็นคนผิวสีพี่แต่
เยี่ยมดี
ใช่ใช่มึงเป็นคนผิวสีมึงใช้ครีมดี
มึงแค่ใช้โกหิมะ
เข้าใจปะครีมมึงดีไง
โอ้โหเหี้ย
อ้า
กูต้องวิ่งไปด้วยความเร็วไอ้เชี่ยหัวฟ้าอีกแล้วไอ้ตัวนี้ไง ที่มันบอกมันไม่ชอบคนดำอ่ะไอ้คนไทยอ่ะ
ไอโจไอโจนะ
กูโดนจับพี่กูโดนจับเรียบร้อย
ไอ้โจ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 ไม่ใช่โจเหรอไม่รู้อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่โจพี่ไม่ใช่โจ
ไม่นะบีม ไอ้เชี่ยไอ้ลูกสมมติ
เดี๋ยวพี่โมหายไปไหนวะ
กูโดนหมีชนตาย
โดนทิ้ง อีกเม็ดนึงพี่เยี่ยม
จบไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห sniper ว่ะ
โอ้ยล้ม
sniper กูตกมาเขาเหี้ย กูตัดให้ไม่นะโม อุ้ยโอ้โห ตัดชนเลนเลยเวทอัพ
เออ ตายจานเพื่อน
นี่เนี่ยตัดลูกซองอ่ะนัดเดียวพอไอ้หนุ่ม
ไอ้นี่อยู่เมืองบนอ๋ออยู่ล่าง
ไอเมืองพุทธ ดอลลาโด โดลาโด
ดู ดู
ไอ้เหี้ยนี่มาหากูอีกแล้วกูดูแผนที่โอ้ ไอ้บีม
เอาวะพี่
รับใช้กรรมว่ะ
มึงอะนะ
มันจับกูได้แล้ว มันตบมือโชว์ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดแชร์กันให้เยอะๆเลยนะครับไม่ว่าจะกดแชร์ให้คนที่คุณรักแชร์ให้คนที่คุณชอบหรือแชร์ให้คนที่คุณเกลียดนะครับกดแชร์เข้าไปเลยอย่าลืมแปรงฟันกันก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน